สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ติดตามบ้านสวนออมสินนะครับ วันนี้บ้านสวนออมสินจะพามาชม ทุเรียนนะครับ หมอนทองนะครับ ที่ ประสบปัญหา เค็มปุ๋ยนะครับ นี้ จุดสังเกตเนี่ย การเค็มปุ๋ยของทุเรียนเนี่ย เขาจะมี ลักษณะหนึ่งนะครับ ที่ อาจจะไม่เหมือนพืช ชนิดอื่นนะครับ ลักษณะการเค็มปุ๋ยอ่ะอย่างต้นเนี้ย อันนี้คือมันมีต้นหมอนทองกับต้นเม็ดอยู่ข้างหลังนะครับ ใบที่ยังมีใบใหญ่ๆอยู่นะคือต้นเม็ดนะครับ ทุเรียนเม็ดนะครับ ไอ้ต้นใบแหลมแหลมนี่คือหมอนทอง นะครับ ต้นนี้นะครับ ผมใส่โคกนี้นะครับ ทั้งโคก เมื่อสัก 2-3 สัปดาห์ประมาณสัก3 สัปดาห์ก่อนนะครับ ช่วงของเดือนที่แล้วนะครับ ที่ผมใส่ปุ๋ยไป นะครับ ก็คือ อาจจะหนักมือนะครับ มีความรู้สึกว่าใส่ครั้งนั้นนะคือหนักมือไปหน่อยนะครับ แล้ว ทุเรียนโคกนี้คือเขาไม่แข็งแรงนะครับ ไม่แข็งแรงอยู่แล้วนะครับ ด้วยลักษณะของดินด้วยของอะไรเงี้ย โครงสร้างดินทำให้ต้นเขาเริ่มไม่แข็งแรง นะครับ เห็นมีใบเหลืองๆ ผมก็เลยทดลองโดยการ กระแทกปุ๋ยเข้าไป ค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นสูตร ตอนนั้นน่าจะเป็น 25-77 นะครับ 25-77 หรือผมจำสูตรไม่ค่อยได้ละ หรือ 633 บวกด้วย 4600 นี่แหละ นะครับ ในปริมาณที่ค่อนข้างมากนะครับ มากกว่าปกติ นะครับ คือเป็นการทดลองนะครับ เป็นการทดลองว่า กระแทกปุ๋ยเข้าไปเนี่ย เขาจะ หายเหลืองไหม สรุปก็คือ นะครับ สรุปก็คืออะไร ผลออกมา ตอนนั้นเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ ผมว่าจะถ่ายคลิปไปดูแหละ แต่ว่าผมรอดูก่อนนะครับ จับปุ๊บหลุดเลยเห็นไหม ใบนี่คือจับปุ๊บหลุดเลยนะครับ เนี่ยคืออาการเค็มปุ๋ยนะครับ เนี่ย ใบเขานี่ร่วงพื้นนี่คือกองแบบนี้เลยนะ เนี่ย นะครับ เนี่ย ใบซีดเหลือง ร่วงหมดเลย นะครับ เต็มต้นเลยนะครับ สลัดนี่คือร่วงเลยนะ เนี่ยให้ดูนะครับ เนี่ยสลัดนี่คือร่วงโคนต้นเลยนะเห็นไหม แล้วเขาจะแทงใบอ่อนเยอะแบบนี้เลย เวลาที่เขารากเขาเริ่มฟื้น เนี่ย แทงทั่วต้นนะครับแทงทั้งต้นเลย นะครับ นี่คืออาการเค็มปุ๋ย ลักษณะของใบที่เค็มปุ๋ย นะครับ เนี่ย ด้านข้างเขาจะซีดไหม้เข้าไปแบบนี้เลย นะครับ เนี่ยให้ดูใบไหนเอ่ย นี่ใบนี้ นี่ นะครับ เค็มปุ๋ยนะครับ เนี่ย โฟกัสไหมประมาณนี้นะครับ ร่วงเต็มโคนต้นเลยนะครับ แล้วเขาก็จะแตกใบอ่อน พรึบทั้งต้นแบบนี้นะครับ เมื่อรากเขาเริ่มทำงานได้ นะครับ ทีนี้มันมีประเด็นอีก เอาแล้วทำไมต้นเม็ดไม่เป็นล่ะ ต้นเม็ดเนี่ยเขามีรากแก้วนะครับผมสันนิษฐานนะต้นเม็ดเนี่ยเขามีรากแก้วแล้วมีรากที่สมบูรณ์นะครับ เขาอาจจะเป็นบ้างบางใบนะครับเนี่ยอาจจะมีบ้างบางใบนะครับเหลืองๆแต่ด้วยความแข็งแรงของการที่มันเป็นทุเรียนเม็ดอะ ทุเรียนพื้นบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่รู้สายพันธุ์นะ เขาก็ไปต่อได้นะครับ เขาไปต่อได้แต่หมอนทองไม่ได้นะครับหมอนทอง อยู่ฝั่งนี้นี่คือต้นที่เห็นแล้วคือต้นหมอนทอง ไปไม่รอดนะครับไม่รอด มีอาการเค็มปุ๋ยแล้วเขาก็ พอใบเขาร่วงหมดปุ๊บ เขาก็จะแตกยอดมาพลึบอย่างนี้เลยแล้วทิ้งใบเก่าทั้งหมด นะครับ เนี่ยคืออาการเค็มปุ๋ยชัดเจนนะครับเท่าที่ผม สังเกตมานะครับผมสังเกตมาว่าถ้าเขาเค็มปุ๋ยเนี่ยอาการเขาจะออกประมาณนี้เลยหลายๆต้นนะครับหรือบางต้นเนี่ยคือมีใบร่วง พลึบ แล้วก็แทงใบอ่อนมาหมดอันนี้คือเราก็ต้องหน้าที่ของเราคือ ประคองใบดาบชุดนี้นะครับให้ดีที่สุดนะครับนี่ นะครับ เมื่อวานตอนเย็นนะครับผมก็ พ่นอาหารเสริมไปแล้วนะครับเป็นธาตุรองเสริมนะครับบวกกับพร้อมโตนะครับเพื่อ ให้เขาได้ มีกำลังในการ พัฒนานะครับใบดาบชุดนี้นะครับนั่นคือหน้าที่ของเราแล้วป้องกันแมลงด้วยนะครับ ก็ตัวที่ผมใช้เป็นป้องกันแมลงก็คือ เป็นเหมือน ยังไงดีล่ะ เป็นเหมือน oil อะครับไม่ใช่ white oil นะครับไม่ใช่ white oil ไม่ใช่ petroleum oil แต่คุณสมบัติน่าจะใช้กันแต่ว่า มันเป็นยี่ห้ออื่นนะครับที่แถวบ้านผมเขาเอามาขายกัน นะครับคุมไข่ การแบบคุมไข่ คุณสมบัติมานะคุมไข่อุดรูไข่ทำให้ไข่ไม่ฟักตัวนะครับแล้วก็ไปอุดทางเดินหายใจของแมลงทำให้ไม่สามารถ ลอกคราบได้อะไรประมาณนี้ครับหายใจไม่ได้อะไรเงี้ยกลไกเป็นแบบนั้น นะครับผมว่ามันเป็นกลไกของ เหมือนทุกตระกูล white oil แหละนะครับไม่ได้พ่นเกี่ยวกับเคมีพวกอะบาเมกตินหรือไทมีท็อกแซมไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เป็นการป้องกันไว้บ้างนะครับเผื่อมันมีแมลงเข้ามานะครับก็ประมาณนี้ให้ดูการเค็มปุ๋ยของทุเรียนเป็นอย่างนี้ นะครับส่วนของพี่ท่านใดที่ มีการเค็มปุ๋ยแล้วก็ขอบใบไหม้เลยนะครับไหม้เข้าไปแบบชัดเจนเลยอันนั้นก็คือ เดี๋ยวใบเขาก็จะร่วงแล้วเขาแตกใบอ่อนก็วัฏจักรก็จะคล้ายๆกัน นะ